รู้หรือไม่ที่ พี อาร์ ไนน์ เรามีรายการที่ให้ทุกท่านเองได้ชมทุกวันเลยครับ ตอนเวลา หนึ่งทุ่มจนถึง สองทุ่ม นั่นก็คือรายการมิตรสหาย พี อาร์ ไนน์ รายการนี้ครับเป็นเครื่องมือที่นักธุรกิจ พี อาร์ ไนน์ ทุกคนเนี่ยสามารถที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลย เพราะว่าจะมีผู้ที่ประทับใจเรื่องราวของ พี อาร์ ไนน์ จากทั่วประเทศมาแบ่งปันความประทับใจให้กับทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความประทับใจในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของเคสประสบการณ์ผู้ใช้ หรือแรงบันดาลใจจากผู้ที่เข้ามาทำธุรกิจ พี อาร์ ไนน์ แล้วประสบความสำเร็จหมุนเวียนกันทุกวันเลยครับ นี่คือเครื่องมือสำหรับทุกๆท่านสามารถทำธุรกิจ พี อาร์ ไนน์ ได้ทุกที่ทุกเวลาเปิดโอกาสให้กับทุกคนได้ เพราะว่าทุกท่านสามารถเข้าถึงในช่องทางออนไลน์ ช่องทางที่ชื่อว่า ไลน์ Meeting ทุกวันครับ เวลา หนึ่งทุ่มถึง สองทุ่มครับ ติดตามกันในรายการมิตรสหาย พี อาร์ ไนน์ ทุกท่านสามารถรับลิงก์ได้นะครับ ในช่องทางเพจ พี อาร์ ไนน์ University แล้วพบกันครับในรายการมิตรสหาย พี อาร์ ไนน์ ครับ